ครับ สวัสดีครับ ช่อง A2P TV ที่นี่มีคำตอบเงิน 10,000 บาทนะครับ ย้ำจ่ายเป็นเงินสดนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ย้ำแจกเงินหมื่นกลุ่มเปราะบาง และผู้พิการปลายเดือนกันยายนนี้นะครับ ซึ่งโครงการก็ตั้งชื่อเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านกลุ่มเปราะบางและคนพิการ เฟสแรกจำนวน 2 กลุ่มด้วยกัน จะเริ่มแจกครั้งแรกเฟสแรกวันที่ 25 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มเปราะบางคือผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 12.4 ล้านคน และกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้พิการทุกคน ย้ำพิการทุกคนจำนวน 2.1 ล้านคน มีบัตรผู้พิการได้รับเงินโอนเข้าทุกเดือน ไม่ต้องลงทะเบียนอีกแล้ว เพราะมีประวัติครบถ้วน ทั้งกลุ่มสองกลุ่มด้วยกัน รวมจำนวนทั้งสิ้น 14.55 ล้านคนนะครับ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เผย รัฐบาลขยายเวลาให้ผู้พิการให้รีบลงทะเบียนนะครับ ไปถึง 3 ธันวาคม เพื่อมิให้พลาดสิทธิที่จะรับเงิน 10,000 บาท มีมากถึงมากกว่า 4 ล้านคนที่จะต้องไปผูกบัตรประชาชนกับธนาคารหรือผูกพร้อมเพย์นั่นเอง ซึ่งนะคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนต้องรีบไปลงทะเบียนเลยนะครับนะหรือโทรศัพท์ไปสอบถามเลยที่ 1300 นะครับสำหรับเฟสที่ 2 ก็คือผู้ที่มีสมาร์ทโฟนและได้ลงทะเบียน ผ่านไปแล้วทั้งสิ้น รวมทั้ง รุ่นแรกนะครับก็36ล้านคน นะคนที่เหลือ ก็มาเป็น เฟสที่2แล้วยังไม่ได้รับการโอนจากรอบที่1หักลบกันก็เป็นรอ ลุ้นหลังวันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปว่าจะได้เงินสดหรือเงินดิจิตอลเพราะว่า ระบบบล็อกเชน กำลังเร่งทำงานอยู่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เฟสที่3ก็คือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐ ยังไม่ได้ประกาศให้ลงทะเบียน รอฟังข่าวจะให้ลงทะเบียนวันไหน รอลุ้น ตั้งแต่1ตุลาคมเป็นต้นไป ซึ่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ก็ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ถามว่า ทำไมล่าช้าเลื่อนออกไปก็ตอบว่า ไม่ใช่ติดข้อกฎหมายนะ แต่เหตุเพราะระบบกำลังพัฒนา ไม่นานเกินรอครับเดือนตุลาคม หลังจากนี้ นะครับ เราก็มาดูเรื่องการจ่ายในจุดเริ่มแรกวันที่25กันยายน ผู้พิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เลขที่บัตรประชาชนลงท้ายเลข0นะครับ เอาบัตรประชาชนเข้าไปดูเลยครับ ลงท้ายด้วยเลข0จ่ายหรือว่ารับเงินวันที่25กันยายน ถ้า มีเลขท้ายเลข1ถึงเลข3ก็จะรับวันที่26กันยายน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เลขที่บัตรประชาชนเลขท้ายเลข1เลข2เลข3นะครับรับวันที่26อย่าลืมนะครับ ยกบัตรขึ้นมาดูเลยครับเลขที่อะไร1ถึง3แล้ว นะครับมาดูวันที่27กันยายน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลขที่บัตรประชาชนเลขท้ายเลข4ถึงเลข7 4ตัวด้วยกันเลข4เลข5เลข6เลข7นะครับรับวันที่27วันที่28 29เป็นวันหยุดนะครับ ไปจ่ายอีกทีวันที่30กันยายนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เลขที่บัตรประชาชนเลขท้ายเลข8เลข9นะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้ารอกันนะครับตามกำหนดเวลาทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียด นะ ก็ขอได้โปรดกดติดตามช่อง A2P แล้วจะได้นำสิ่งดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับสวัสดีครับ